วันนั้นนี่ หยดนี้ของใครเนี่ยเลือดจางมากเลยเนี่ย
เต๋าพี่เต๋า
ของพี่ชอน
ในเมื่อมีสัญญา อ่ะจะยอมรับเป็นสามีเธอก็แล้วกัน
แค่นั้นแหละยอมรับไปก่อนฟาบาท ก็มันมีสัญญา
เขาบอกแล้วว่าไม่ต้องทำ
ก็แต่งไปก่อนแล้วค่อยเลิกที่หลังก็ได้ฝ่าบาท
แต่อรัญญาหายก็คุ้มใช่ไหมล่ะใช่
ใช่
เอานะยอมไปก่อนแล้วค่อยเลิกทีหลังนะ
แต่งไปก่อน
แต่งไปก่อนแต่งไปก่อน
ในเมื่อ มีสัญญาเนี่ย ฉันยอมรับเป็นสามีเธอแต่ว่าฉันจะไม่จัดงานแต่งอะไรทั้งนั้น เพราะว่าฉันต้องออกมาขานการเมืองฉันไม่มีเวลา และฟังไว้นะ ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
เอาแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย
พี่กันหาพี่กันหาชาลีหลบอยู่นี่นะ
หลบให้ดีนะ เดี๋ยวเขาเอาฉมวกมาแทงเขา
ไม่ใช่กบ
ไอ้เปียก
คะ
ไปไหนแล้วน่ะ
อะไรฝ่าบาท
จะยกดำดงให้น่ะ
อุ้ยตายแล้วไม่ได้หรอกฝ่าบาทไม่เอา
ไปเรียกไอ้เปียกเดี๋ยวก็ลุกกันทั้งหมดนี่หรอก
ยกไปสิ
อันนั้นก็แฉะแล้วไม่เปียกแล้ว
เปียกอะไรหรอ
ไม่ได้ไม่ได้หม่อมฉันไม่เอา
ทำไมรับไปสิ
ไม่ได้หม่อมฉันนัดหมอแล้วต้องไปผ่าตัด
ผ่าตัด
ใช่
ที่แกนสมองอะนะ
ไม่ใช่
ที่เป็นก้อนอะไร
ผ่าตัด
นะ
เป็นก้อนอะไรตรงแกนสมอง
ไอ้บ้าที่เป็นที่สมองเหรอ
อืม
เออมันเป็นก้อนเสียว
ก่อนซีด
ก้อนซีสก้อนซีสขึ้นสมอง แต่มันฝ่อได้หายได้
ใช่แต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับก้อนซีดที่ไปผ่าตัดเนี่ย
ยัง
แล้วไปผ่าตัดเลย
ผ่าตัดน้องชาย น้องข้าวหลาม
แล้วทำยังไงอ่ะ
เอาเมลอนแปะแทน
ข้าวหลามช็อต
อุ้ยตายแล้ว นู่นให้นู่นนู่น
มรสุม
พระเจ้าค่ะ คือหม่อมฉัน
เราจะยกดำดงให้
ไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะแม่
จะได้สร้างครอบครัว
ไม่ได้พระเจ้าค่ะเพราะแม่สั่งแล้วไม่ให้มีเมียแม่บอกให้บวชก่อนเบียดพระเจ้าค่ะ
ต้องบวชก่อน
ต้องบวชก่อน
แล้วปีนี้อายุเท่าไหร่
52พระเจ้าค่ะ
นี่ถ้ามึงบวชมึงก็ขึ้นเป็นพระครูเลย หรือไม่ก็รับพัดยศเลยมึงอ่ะ
อายุมากกว่าโบสถ์อีก
โอ้โห
โบสถ์สร้างใหม่ไง
ดีจะได้ไม่ต้องแดกกัน ไม่เคยได้กลับบ้านดีสักอันเลย
ป่นหมดแล้ว
โธ่ไม่น่าเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราเจอกันหน้าวัดเชิญนะ
ไปวัดเชิง
ไปทำไม
นี่ไงลอยอังคารลุงป๊อกเนี่ย
ไม่ใช่กระดูก
ไอเบล พ่อกูยังอยู่
เหรอ
ลอยน้ำเล่นน้ำกันที่วันอังคาร
แล้วสรุปเอาไงเนี่ย
ยืนขึ้นสิ
ครับผมโอ้โห
เนี่ยไปอยู่กับเขา
ฮะ
อยู่เขาเนี่ย
ไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
คนอะไรวะ ตั้งแต่เอวลงมาสะดุดแค่หัวเข่าเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โหมึงดู
ดูอีกทีให้ดูอีกที
ฮะ
เขาขำกูนะ มึงดูสายตาเขานะ มีชี้กูด้วย
มึงเอาไอ้ห่าเอ้ย
ก็
มึงเอาไอ้เบี้ยตัวนี้ไปเข้าฮอตสักทีวะ มันจะได้ตัวใหญ่
ไม่ใช่หมากฮอต
ไม่ใช่หมากฮอตมึงก็อำกูจังเลยพี่เต๋ากูอายเขาเนี่ยเขาก็ไปไหนเขาก็ว่ากูแม่เบลไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาก้อนหินเฟี้ยงแม่งจริง
โอ้โหเฟี้ยงไม่ถึงหรอก
ไม่ใช่คือจะบอกว่าลิเกสอนรามอ่ะใครก็รู้จักแล้วถ้าเกิดให้กูไม่จัดระเบียบออกมาเล่นอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดอายเขากูก็ต้องพับเข้าไป แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยออกมาแล้วว่าไอ้พวกจะเล็กจะใหญ่ไม่ได้อยู่ที่สรีระร่างกาย
อือฮึ
มันอยู่ที่เสียงอย่างผมเนี่ยเป็นคนเสียงกลางๆอ่ะคือพอมีพอกินแต่ถ้าเกิดว่าไอ้พวกที่มันใหญ่ๆโตๆอย่าหาผมจะเรื่องไอ้พวกเนี้ยเสียงมันจะใหญ่ เสียงมันจะใหญ่ของมันจะใหญ่มึงเลิกอำกูเลิกกูอายเขาสรุปแล้วยกมันให้ใครเนี่ย
ไปทีสิ รออะไรอ่ะ ฮะ
ก็ผมไม่อยาก
ไป
โอ้ยอันเนี้ยใหญ่ของจริง น่าไอ้เปียกก็อยู่ไอ้เปียก เอาเปล่า
อะไรเขายกให้มึงแล้วมึงก็ไปดิ ไม่เข้าใจเหรอ อย่ามาพูดคนอื่นดิเฮ้ย
ไอ้นั่นพ่อก็เป็นคองโก้
พ่อเป็นคองโก้
ครับ
แล้วแม่ล่ะ
คำแข็ง
ของแข็ง
มึงเอาการหน้ามึงก็ไปได้แหละ
ปากกันไป
หายไป
ไปสิ
เดี๋ยวก่อนดิ
ไป
นี่ไงช้อนเอาไป
เขายกให้แล้วก็พากันไปสิคะ
อันนี้เป็นมะเร็งกล่องเสียง มันเป็นอย่างเงี้ย อ้าวเอาก็เอาไม่มีใครรักมึงนะกูแล้วไปอยู่กับกู ไปป่ะ ไปอยู่ด้วยกัน
ไป
รถจอดอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ในโรงเรียน
เฮ้ยมึงเป็นผัวกูได้ไหม ไหนครับไหนอะ
นั่งไปยืน
ไหนอ่ะ โอ้ขอบคุณครับ
โชคดี